มาเริ่มต้นตอนนี้นะครับ ซึ่ง อุโภปิสารานิยกถังกเถตวา ดูเผินๆแล้วประโยคนี้ มันไม่มีอะไรนะฮะ คือแปลได้ตามปกติ เพียงแต่ศัพท์นะฮะศัพท์ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงตรงนี้อาจจะยากนะฮะสองศัพท์เนี่ย แต่สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในประโยคนี้คือประโยคกิริยาปทานนัยท่านดูตรงนี้ แล้วมีลูกน้ำขั้น ดูตรงนี้แล้วถ้าเกิดว่า เราจำแบบไม่ได้ ไม่คล่องก็ยังคงงงอยู่ว่าเอ๊ะมาดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไร ลึกลงไปอีกครับคำว่าอุโภ แปลว่าทั้งสอง เมื่อแปลว่าทั้งสอง ประธาน ของตัวเนี้ยหรือวิเศษณะของตัวนี้ก็คือนามที่ เป็นพหุวจนะ นามที่เป็นพหุวจนะ ก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าคืออะไรแต่ผมบอกก่อนว่าคือนามที่เป็นพหุวจนะ แต่พอเมื่อเรา ไล่คำศัพท์ภาษาบาลีไปเรื่อยๆ ไปจนถึงตัวสุดท้ายคือกิริยาคุมภาค เราเห็นรูปของกิริยาคุมภาคตัวนี้เป็นเอกวจนะหรือพหุวจนะครับนิปัจฉิ
เอกวจนะครับ
คือเอกวจนะ ส่วนอุโภตัวนี้เป็น พหุวจนะ
พวจนะ
อันนี้คือความต่างแล้ว เพราะฉะนั้นอุโภจะเข้ากับนิปัจฉิหรือนิปัจฉิเป็นกิริยาคุมภาคของตัวอุโภที่จะขึ้นนามมานี้ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้โดยประการทั้งปวง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลย มีประธานของนิปัจฉิก็คือนารโทตัวนี้ ทีนี้ ลักษณะของกิริยาประธานใน ที่เราแปลในธรรมบทภาค 4ผมก็อธิบายส่วนหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้ถ้ามีอยู่ในเอกสารในชีตที่ท่านปริ้นออกมาแล้ว ดูข้างล่างผมอธิบายเอาไว้ ประธานเป็นพหุวจนะ แล้วก็ดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆเสร็จแล้วมันยังไม่จบประโยค ไปแยกกันทำ ไปแยกกันทำครับไอ้สองคนเนี้ย ทำกิจกรรมร่วมกันมาเรื่อยๆพอไปถึงไอ้ตัวตวาปัจจัยคือกเถตวาตัวเนี้ยหยุด พอเริ่มใหม่ปุ๊บ ไปแยกกันทำสองคนนี้ไปแยกกันทำ อย่างเช่นในเรื่องนี้อุโภปิตาปสา ดาบทแม้ทั้งสองคนสารานียังกถังกเถตวา สนทนาโอภาปราศัยกัน คือคุยกันสัพเพเหระต่างคนต่างมาจากท้องที่ ภูเขาหิมพานต์เป็นยังไงเมืองนู้นเป็นยังไงท่านเดินผ่านอะไรมาบ้างก็คุยกันไปเรื่อยๆให้ระลึกนึกถึงกัน คุยกันจนค่ำจนมืดจนถึงเวลานอนสยนะกาเลจนถึงเวลานอน ก็จะแยกกันนอนแล้ว พอถึงเวลานอนปั๊บนารทดาบทซึ่งเป็นพระเอกของเรื่อง ก็มีจริยาวัตรมีความละเอียดมีความรอบคอบมีความเป็นผู้ดีอยู่ในตัวทั้งหมด พอถึงเวลาจะนอนแล้ว นารทดาบทก็เลยสัลเขตวา กำหนด คือสังเกต เทวลสานิปัจฉนฐานังคือสังเกตที่ สถานที่เทวลดาบทนั้นนอน แล้วก็ไปสังเกต ประตู ว่าประตูอยู่ตรงนี้ เทวลดาบทอยู่ตรงนี้ อันนี้คือก่อนนอน พอกำหนดสถานที่ทั้งสองอย่างนี้แล้วท่านก็เลยนิปัจฉินอน แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะโสเทวโลฝ่ายดาบทชื่อว่าเทวละ สองคนเนี้ย นิปัชชมาโนพอเมื่อจะนอนตอนที่จะนอนเนี่ย เขาใช้คำนี้ครับใช้คำว่าไพร่ ไม่นอน ตรงที่ตัวเองนั่ง นารทดาบทกำหนดแล้วว่าเนี่ยเทวละนอนตรงนี้ แต่พอต่างคนต่างดับไฟเสร็จแล้วปั๊บเทวละดาบทอ้าวไม่นอนที่ตัวเองนั่ง พอไม่นอนที่ตัวเองนั่งนี่ทะลึ่งครับเขาเรียกว่าไพร่ ไพร่ไปนอนขวางประตูไม่รู้ประตูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ดีๆพอปิดไฟปั๊บเนี่ยไปแอบนอนขวางประตูเลยลมมันเย็น ทวารมัชเชติริยังนิปัจฉิไปนอนที่ท่ามกลางประตู ซึ่ง เทวละดาบทนี่ก็สารเขตวาไว้แล้ว กำหนดไว้แล้วว่าประตูอยู่ตรงนี้เทวละดาบทนอนตรงนี้ ท่านคงทราบตัวท่านคงทราบดีว่าพอตกกลางคืนแล้วท่านจะปวดฉี่บ่อยท่านก็เลยกำหนดที่ หรือไม่ก็อาจจะลุกแต่เช้าแล้วท่านออกไปเดินจงกรมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมคำนวณว่าไปปวดฉี่มากกว่านะ นี่ครับ ดาบททั้งสองเนี่ยพอคุยกัน ยังไม่จบประโยคมีตวาปัจจัยแล้วทั้งสองคนไปแยกกันทำคนหนึ่งทำเรื่องนี้คนหนึ่งทำเรื่องนี้ นี่แหละเขาเรียกว่า กิริยาประธานดนัย นะครับนี่เรียกว่ากิริยาประธานในนี่เป็นกิริยาประธานในที่สมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องลังเลเลยครับ แต่เป็นความโชคดีของผู้ศึกษาครับว่า กิริยาประธานในตรงนี้ มันไม่ยาก ถึงแปลไม่รู้ว่าเป็นกิริยาประธานใน ก็ไม่ยากครับ อันนี้คือเป็นความโชคดีของเรา ที่ผมอธิบายเพิ่มเติมจากตัวนี้คืออธิบายจาก ตรงนี้ครับกิริยาประธานในขยายความเพิ่มเขียนเป็นตัวหนังสือมันอาจจะได้ ไม่ครอบคลุมนัก พออธิบายให้ฟังคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจแล้วก็ชัดเจนในรูปประโยคขึ้นนะครับ อ้าวครับมาดูต่อไปนะฮะดูแปลเลยนะ ตัวนี้ใช้เป็นตาภาษาเลยก็แล้วกัน ตาภาษา อุโภปิตาภาษาอันว่าดาบททั้งหลายแม้เหล่านั้นกเทตวากล่าวแล้ว กถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวสารานียัง อันเป็นที่ระลึกถึง ยังไงยังไงศัพท์นี้ก็คงจะแปลยาก แต่จะบอกให้แบบง่ายๆสั้นๆทับศัพท์ครับ ทับศัพท์กเทตวากล่าวแล้วสารานียกถัง สารานียังกถังซึ่งสารานียกถา จบครับ นี่ ไม่ต้องไปจำ ศัพท์ธรรมะ ผมเชื่อว่า ท่านที่ต้องการเรียนบาลี ท่านจะมี แนวคิดหรือว่าความเข้าใจเรื่องธรรมะ ศัพท์ธรรมะต่างๆอยู่ บ้างแล้ว ฉะนั้นหนึ่งในจำนวนคำเหล่านั้นก็คือสาราณียกถังตัวนี้ ก็น่าจะพอมองออกเขาเรียกว่าเป็นศัพท์ธรรมะ ไม่จำเป็นต้องแปลออกศัพท์ก็ได้ แปลทับศัพท์ได้เลยนะฮะ สยนกาเล ในการเป็นที่นอน คำว่าเป็นที่สังเกตจากยุปัจจัยนะฮะ แปลงยุเป็นอนะ ในการเป็นที่นอน นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะสัลลเขตวากำหนดแล้ว ถ้าเราแปลจริงๆเขาเรียกว่าจะรวบบทนะครับจะรวบบท จะรวบบทก็คือ รวบเทวลสานิปัจจนฐานัง จะ แล้วก็ทวารังจะเวลาอ่านรวบแบบนี้นะครับถ้าท่านไปแปลตามสำนักต่างๆแต่ที่ผมต้องการแปลคือให้เห็น แต่ละศัพท์ชัดเจนก่อนแล้วค่อยไปจับ ความที่ศัพท์มันรวบกัน สารเกตวากำหนดแล้วเทวรสานิปัจจนัตฐานังจะ ฐานัง ซึ่งที่
ที่
นิปัจชนะเป็นที่นอน เทวรสะของดาบทชื่อว่าเทวละ อย่าได้สับสนนะครับ ระวังนิดนึงนะฮะสับสนเรื่องอะไร สับสนเรื่องเป็นที่ครับอย่างตัวเนี้ย ซึ่งที่แล้วก็เป็นที่นอน คำแปลที่มันจะออกเป็นที่ได้ นะฮะที่มันจะออกเป็นที่ได้คือยุปัจจัยและแปลงยุเป็นอนะมันจะเหลือนอนเนนเป็นเชื้อมันอยู่ เหลือขออภัยเหลือนอนหนูเป็นเชื้อมันอยู่แบบนี้ครับอย่างไสยนกาเลในการเป็นที่นอนนิปัจชนะ ฐานังสู่ที่ เป็นที่นอน เนี่ยเป็นที่นอนเหมือนกันเลยครับแต่ใช้ต่างกันนิดหน่อย จะด้วย ทวารังจะซึ่งประตูด้วยนิปัจฉินอนแล้วโสปนะส่วนว่า คือมันแปลว่าก็ไม่ได้ตรงนี้ครับ ทำไมมันจึงแปลว่าก็ไม่ได้ เพราะว่า คนหนึ่งทำเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งทำอีกเรื่องหนึ่งมันคนละอย่าง ใช้ปณะเป็นตัวแยกออกมาให้ชัดเจนปณะ ส่วนว่า นี่เขาแปลว่าส่วนว่าโสเทวโลอันว่าดาบทชื่อว่าเทวละนั้นนิปัจฉมาโน มานะปัจจัยนะครับแปลว่านอนอยู่ก็ได้แปลว่าเมื่อก็ได้ ขอให้ออกสำเนียงมานะปัจจัยเป็นอันใช้ได้ เมื่อนอน อานิปัจฉิตวาวะอะแปลว่าไม่อานิปัจฉิตวา ไม่นอนแล้ว อัตโนนิสินัฏฐาเนเนี่ยพอพูดถึงนอนหนู ไอตัวนี้ มันไม่ใช่เป็นที่แล้ว
ที่นั่ง
ตัวนี้เป็นตะปัจจัย เนี่ยไม่นอนแล้วในที่อัตโนแห่งตนนิสินนะนอนแล้ว
ที่อันตน
สัปตะปัจจัยที่เราจะคุ้นเคยเพราะว่า มันไปอยู่ตามรายทางเวลาเราแปลอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้เราก็เห็นชัดเจนตัวนี้คิดว่าไม่น่าจะหลง ถ้าเป็นยุปัจจัยจะเป็นนิสีธนะ ถ้าเป็นตะปัจจัยจะเป็นนิสินนะ นะครับเนี่ยอย่างตัวนี้จะแปลว่าในที่เป็นที่นอนแห่งตนอย่างนี้ท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตะปัจจัยมันไม่ใช่ยุปัจจัยแปลงยุเป็นอนะ นิปชินอนแล้วติริยังขวางตัวนี้เป็นกิริยาวิเศษณะหรือกิริยาวิเศษครับ ไม่ได้นำไปแก่ตามวิภัตนามศัพท์เดิมของมันก็เป็นแบบนี้แล้วก็แปลว่าขวางเฉยๆแบบนี้ ไม่มีสำเนียงอายตนิบาตใดๆทั้งสิ้น นิปชินอนแล้วติริยังขวางทวารมัชเชในท่ามกลางแห่งประตู <coughs> ต่อไปครับ นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะนิขมันโตนิขมันโตตัวนี้ขมันโตนะครับเป็นอันตปัจจัย เมื่อออกไปรัตติงในเวลากลางคืน คือคำว่ารัตติงตัวนี้ มันไม่ใช่ศัพท์สัตตมีวิภัตติ มันเป็นศัพท์ทุติยาวิภัตติแต่เวลาแปลออกสำเนียง สัตตมีวิภัตติแปลว่าใน อันตปัจจัยตัวนี้ถ้าจะแปลให้ดีให้ได้ ความในองค์ธรรมของคำแปลน่ะให้แปลว่าเมื่อจะดีที่สุดแต่ถ้าแปลแค่เอาตัวรอดก็ออกไปอยู่รัตติงในเวลากลางคืนอย่างนี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็อักกมิ เหยียบแล้วชะตาสู่ที่ชฎาทั้งหลายอัสสะเทวลสะของดาบทชื่อว่าเทวละนั้น คำว่าอักกมิ อีอัจฉตนีรัสสะอีเป็นอีอย่าไปเผลอขึ้นอหังมา ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่อหัง จะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่อหังตัวนี้ สมมติว่ามันไม่มีนารโทเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่อหังคือยังไงมันก็ไม่ใช่อหังแต่มีเหตุผลอื่น นอกจากคำว่านารโทแล้วเนี่ย ที่ประธานต้องไม่ใช่อหัง เราดูยังไงครับ ผมอยากให้ท่านตอบ
ดูธาตุป่ะอาจารย์ ดูที่ธาตุหรือเปล่า
ยังไม่ถูกครับ เดาต่อไปครับ <laughs> เดาต่อไปครับ
มันจะเป็น อากามามิหรือเปล่าครับ
ไม่ เอาแค่คำว่าอากามิ
มันเป็นเลขนอกอยู่ครับอาจารย์ มันเป็นเลขนอกครับอาจารย์
นี่ครับ
เลขนอกถูกต้อง
ถูกต้องครับ
<laughs> ลูกนอก
คือตรงนี้ มันจะเป็นอาหังไม่ได้เลยเพราะว่ามันอยู่ในเลขนอก มันอยู่ในเลขนอกมันจะเป็นอาหังไม่ได้ครับ คือบาลีที่เราแปลเนี่ย บาลีที่เราแปลนี่ อาหังตวังมายังตุมเหมันต้องอยู่ในเลขในครับมันต้องมีเลขในมันถึงจะอยู่ได้ถ้าไม่มีเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นเลขนอกมันจึงเป็นอาหังไม่ได้นี้ อันนี้ตัดทิ้งเรื่องอาหังได้เลยเราก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้น นะเป็นสังเกตสั้นๆนะสังเกตสั้นๆตัวนี้คือกรรมธาตุนั่นแหละอีอัจฉตนีรสอีเป็นอี แต่พอมันไปพ้องกับมิมันก็น่าหวาดกลัว หรือถ้าจะมองลึกลงไปอีกครับ ถ้าจะให้เป็นอาหังจริงๆ ตัวนี้เนี่ยอาหังจริงๆเนี่ยเวลาไปแก่ มิมะวัตมานาก็ดีมิมะปัญจมีก็ดีเมื่อเวลาไปประกอบกับธาตุตัวใดแล้ว ให้ทีฆะที่สุดธาตุมันก็เลยเป็นอามิ
กามิ
อา อย่างเงี้ยครับมันต้องมีสระอาถ้าอาหังจะต้องมีสระอา นี่ก็เพิ่มขึ้นมานะฮะพอให้เข้าใจต่อไปนะครับ อากามิเหยียบแล้วชะตาสุที่ชฎาทั้งหลายตัดสะเทวละสะของดาบทชื่อว่าเทวละนั้นคำว่าชฎา เวลาหมดเร็วเหลือเกินได้กี่แถวเนี่ย คำว่าชฎาผมก็นึกถึงหนังจักจักบงบงในสมัยก่อนนะ ว่า อะไรที่มันอยู่บนหัวเป็นสีทองครอบนั่นแหละเขาเรียกว่าชฎา อันนั้นนั่นคือความคิดดั้งเดิมความรู้ดั้งเดิมความเข้าใจของผมเองนะครับ ดั้งเดิม ก็ไม่รู้ว่าใครเข้าใจแบบผมแบบสมัยก่อนหรือเปล่าหนังจากจักวงวงมันจะมีทองอะไรที่อยู่ใส่ที่ผมอะครับผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามในสมัยก่อน แล้วก็ฝ่ายผู้หญิงหรือผู้ชายก็จะมี ม้วนผมเกล้าผมอยู่ข้างบน ก็มีเป็นเครื่องประดับเป็นทองครอบ ผมเข้าใจอันนั้นที่เป็นทองครอบเรียกว่าชฎา แต่เป็นการเข้าใจผิดครับ อันนั้นคือภาพที่ผมเห็นแล้วก็ติดตัวมาตลอดก็ไม่รู้ว่าใครเข้าใจชฎาแบบนั้นบ้าง
เห็นเหมือนอาจารย์ครับเข้าใจแบบนั้นเลยครับ ชดา
อันนั้นอะผิดครับ ไม่ใช่ชฎาตรงนี้ ชฎาตรงนี้ก็คือเกล้าผมครับ ผมที่เกล้าขึ้นมาเป็นตุ่มๆนะแต่ไม่มีอะไรมาแทรกมาครอบนะครับ คือเป็นผมเลยครับแต่เขาเรียกว่าชฎา ม้วนขึ้นไปพวกฤาษีที่เกล้าผมไปแล้วมันจะมีอะไรครอบอะ แต่เป็นผ้าแบบฤาษีนั่นแหละครอบ ก็ครอบเส้นผมก็ครอบเพื่ออะไรนี่ก็ยังไม่รู้นะ แต่ตรงนี้ สมัยก่อนมันมีมาแบบนี้แหละครับชฎาที่ผมอธิบาย ย้ำลงไปตรงนี้เพราะอะไร เพราะถ้าเหยียบเนี่ย ถ้าความคุ้นเคยที่เราแปลน่าจะแปลว่าเหยียบแล้วซึ่งชฎา ใช่ไหมครับ มันต้องซึ่ง อันนี้คือความเข้าใจสำหรับผู้แปลใหม่ยังไงมันจะต้องวิ่งหาคำว่าซึ่งแน่นอนละ ในคำศัพท์ยากมีอยู่คำหนึ่งนะฮะที่ผมทำออกมา ถ้าจับอวัยวะหรือร่างกายของคนเนี่ย ไม่ใช่จับซึ่ง ให้จับ ที่ ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ มันไม่ได้เป็นการจับแต่มันเป็นการเหยียบเพราะฉะนั้นจะไม่ได้เหยียบซึ่งจะเป็นการเหยียบที่ครับ เหยียบแล้วที่ชฎาทั้งหลายเนื่องจากชฎานี้คือส่วนหนึ่งของอวัยวะในร่างกายมนุษย์ ไม่ใช่วัตถุไม่ใช่สิ่งของ ก็เลยใช้เป็นชะตาสุอากมิ เหยียบแล้วที่ชฎาทั้งหลาย ของ ดาบทชื่อว่าเทวละนั้นที่แปลกไปอีกคือว่าเอชฎามันมีหลายจุกหรือเปล่าทำไมต้องออกทั้งหลายหรือว่านับเส้นผมว่าทั้งหลายอันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับ แต่เขาใช้ทั้งหลายก็ทั้งหลายนะฮะ อ้าวต่อไปครับจบประโยคพอจบประโยคเสร็จแล้วขึ้นประโยคใหม่ เจอเลขใน ก็ไล่เลขในไปอ๋อในที่สุดเห็นบุตเต เห็นบุตเตก็ใส่วจเนเป็นปกติครับวจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า โก อันว่าใคร อากามิเนี่ยครับตัวเดียวตัวเดิมตัวเดียวกันเลยครับแต่โกเป็นประธานนะโกอันว่าใครอากามิเหยียบแล้วมังซึ่งเราอิติดังนี้ เทวเลนะ อันดาบทชื่อว่าเทวละ วุตเตกล่าวแล้ว จากเลขในมาจนถึงวุตเต เริ่มต้นประโยคด้วยเลขใน พอจบวุตเตแล้วขึ้นเลขในใหม่ตรงนี้แหละครับสิ่งที่ท่านควรระวังระวังเรื่องอะไรครับ ระวังเรื่องอะไร คือ ต้
ประธานครับ
ต้องมีประธาน
ประธาน
องมีประธานมานะครับ ถ้าไม่มีประธานมาท่านอวังสีโลเลยนะ อวังสีโลเลยนะครับ ไม่ได้นะครับตัวนี้ต้องขึ้นประธานมาดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรนะฮะ แต่มันซ่อนด้วยตัวประธาน นะครับก็คือนารโทแล้วเวลาใครพูดให้สังเกตความด้วยประโยคนี้นารโทอันว่าดาบทชื่อว่านารทะ
อาจารย์คะอาจารย์คะ
ครับ
คือตรงนี้หนูสับสนตอนแปลบางทีหนูก็จำชื่อเขาไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นดาบทเหมือนกันถ้าเราขึ้นมาว่าเป็นดาบทได้ไหม
ครับ
คะ ตาปโสได้ไหมจะ
มัน ก็ดาบทคุยกับดาบทและดาบทก็พูดว่าและดาบทก็เหยียบดาบทดาบทก็เป็นดาบท มันงงครับ
ไม่ คือหนูลืมบางครั้งหนูจำไม่ได้ว่าใครขึ้น ใครเป็นคนพูด
อันนี้หัวใจของเรื่องก็คือใครเหยียบใคร แค่นั้นแหละครับ เนื้อหามันก็จะบ่งบอกเรื่องของการเหยียบกันนี่แหละ เหยียบชฎานี่แหละไอ้ตรงเหยียบนี่แหละครับคือเนื้อหาสำคัญ เหยียบแล้วไม่ยอมขอโทษหัวใจของเรื่องนะ เหยียบ ใครเหยียบใคร เหยียบแล้ว ใครไม่ยอมขอโทษ คนที่ไม่ยอมขอโทษคือคนหัวดื้อ ผิดแล้วไม่ยอมรับผิด ก็คือเทวละ ก็จะได้ตัวละครขึ้น ได้ตัวละครขึ้นว่าใครทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องของคำพูดนี่มันก็สื่ออย่างใครเหยียบ ใครเหยียบ คนที่ถามเนี่ย ก็คือคนถูกเหยียบ จะเป็นคนเหยียบว่าจะเป็นนารทะเป็นคนเหยียบถามว่าใครเหยียบแล้วซึ่งผมไม่ได้เพราะตัวเองเป็นคนเหยียบ มันจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะสับสนไป ก็คือในประโยคนี้ มันมีความสับสนในตัวอยู่แล้ว เนื้อหายากการวางศัพท์ยาก รูปประโยคยากมันมียากหลายอย่าง ซึ่งความยากมันผสมกันอยู่ตรงนี้มันทำให้เราเวลาเราแปล ถ้าแปลใหม่ๆเนี่ยมือใหม่หัดแปลเนี่ยแน่นอนครับ งงไก่ตาแตกฉะนั้นทางที่ดีที่สุด อ่านโดยพยัญชนะก่อนว่าจับเนื้อหาเรื่องให้ได้ก่อนว่าใครทำอะไร แล้วผลปรากฏว่าอย่างไรบ้างนะครับ นารโทอันว่าดาบท ชื่อว่านารทะอาหะกล่าวแล้วอิติว่า อาจริยะข้าแต่อาจารย์อหังอันว่ากระผมอิติดังนี้ นานๆทีจะเจอประโยคแบบนี้นะเขาเรียกว่าประโยคลิงกัตถะมีแค่ประธาน แต่ทีนี้ ด้วยความที่เราเป็นคนซื่อ เราอยากจะให้ประโยคนี้ มันเต็มไปด้วย ประธานและกิริยาคุณภาคนารทะเทวราดาบทถามว่าใครเหยียบผม นั้นเวลานารทะดาบทจะตอบก็ตอบว่าผม เหยียบท่าน ไม่ใช่แค่ผมเฉยๆผมเหยียบท่าน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราแปลแค่อาหารเฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็จะแปลว่า ตังอักกมิง ขึ้นตัวนี้มาก็ได้ไม่เสียหายตัวนี้ไม่เสียหาย แล้วแบบหลังตัวนี้จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์มาก เพราะอะไรครับสมบูรณ์หนึ่ง มีประธาน มีกิริยาคุมภาค นะครับมีประธานมีกิริยาคุมภาค สอง เป็นการย้อนคำถาม จากประโยคที่ผ่านมาคือเอาคำว่าอักกมิงขึ้นมาตรงนี้ จะเป็นสมบูรณ์จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์ครับ ก็ไม่รู้ว่า จะพอจับทิศทางในเรื่องของการแปลได้ไหมตรงนี้ยอมรับนะครับว่า หน้านี้นะค่อนข้างที่จะยากครับ ค่อนข้างที่จะยาก ครับก็ หมดเวลาพอดีครับเดี๋ยวเข้ามาอีกตอนหนึ่งนะครับมันเหลือ1 นาที เข้ามาตอนต่อไปเลยครับ